ที่เขาวิ่งเลยทุกคนเขาวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมคะวิ่งมาแบบเป็นกลุ่มเลยค่ะเหมือนวิ่งหนีใช่ไหมคะเราก็เลยแบบหนูหัวใจเต้นแรงมากๆแล้วก็เลยรีบวิ่งวิ่งตามเขาไปค่ะ
เร็ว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 
เพราะไป อยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยเขาวิ่งยังไงวะ
โอ้ my god เออไปก่อนเลยกูรอได้
เฮ้ย
เนี่ยดูคนบ่งนั้นดิ
เราหนีขึ้นรถมาได้ตอนประมาณหกโมงครึ่งเนาะ ใช
ก็ต้องขอข่อแสดงความเสียใจกับทุกๆแบบว่า
ใช
ครอบครัวข่องทุกๆคนที่
อืม
ที่ได้เสียชีวิตไปนะคะทุกคนก็คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดเลยอ่ะน่ากลัวมากๆเลยทุกคนคือ คือแบบ หนูคือหนูเป็นคนที่ชอบดูพวกพวกแบบ documentary อะไรเงี้ยชอบดูพวกสารคดีใช่ไหมแล้วหนูชอบดูพวกแบบ ที่มันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วจะได้รู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ตอนมันเกิดขึ้นหนูตกใจมากว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ที่ต่างประเทศมันจะมีชอบชอบมีพวก
อืม
shooting อย่างเงี้ยแล้วจะมีเด็กทำอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะซึ่งซึ่งน่ากลัวมากๆแล้วเมื่อกี้เกิดขึ้นจริงแบบหนูกำลังตอนนั้นหนูกำลังซื้อกำลังจะซื้อกำลังซื้อตั๋วใช่ไหมซื้อตั๋วหนังแล้วแบบว่า
ใช่
อยู่ดีอะมันมีคนที่แบบยืนมุงมองลงไปข้างล่างจากบันไดเลื่อนหนูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยเดินไป
ใช่ยืนดูเยอะมากเลย
หนูอะค่ะก็เลยเดินไปแล้วก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าคนข้างล่างหายไปหมดเลยเพราะว่าได้ยินเสียงปืน
ใช
แล้วเสร็จแล้ว
่
เสร็จแล้วหนูก็เลยตกใจเลยรีบวิ่งหามามีแล้วบอกมามีป้าว่าเราไปหลบดีกว่าไหมเพราะว่าเราไม่สามารถลงไปได้แล้วเพราะลงไปแล้วก็เราก็จะแบบ
ใช่
เราเราไม่ปลอดภัยแล้วอะใช่ไหม
เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าคนที่คนที่ก่อเหตุอยู่ชั้นไหน นั่นแหละ ระหว่างแค่ขึ้นไปแล้วก็รอซื้อตั๋ว ก็ปรากฏว่ามีเสียงได้ยินเสียงแว่วๆเนาะ เราก็เลยเซย่าเห็นคนยืนล้อมตรงราวบันได เราก็เลยเซย่าบอกว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรอะไรเงี้ย พอเดินไปปุ๊บเขาบอกว่าข้างล่างคนเขายิงกัน คนเขายิงกันอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย เราก็แบบตกใจมากแบบรีบวิ่งกลับมา แล้วก็ เออพอหันกลับมาปุ๊บเนี่ย เห็นแบบคนวิ่งกรูเข้ามาตรงตรงแถวบริเวณบริเวณนั้นอะเป็นแบบเป็นสิบสิบคนเลยนะเยอะมากอะวิ่งแบบหน้าตาตื่นมากแบบตกใจมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาวิ่งมาเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าอะไรคือเพราะว่าเอ่อคนก่อเหตุเขาวิ่งขึ้นมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราก็เลยรีบรีบวิ่งเข้าไปในในเอ่อ วี ไอ พี Lounge ของโรงหนัง ก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในนั้น แต่ระหว่างนั้นนะก็เจ้าหน้าที่ของของโรงหนังของเมเจอร์ก็มา มาดูแลเราแล้วบอกว่าให้เราเข้าไปหลบเข้าไปหลบแล้วเดี๋ยวเขาจะเขาจะดูแลตรงนั้นให้ แต่ว่าตรงนั้นนะคือพอมองออกไปเนี่ย ทุกคนวิ่ง วิ่งกันแบบวิ่งหนีตายกันเต็มไปหมดเลยอะแต่ว่าที่แย่คือตอนที่เราหลบกันอยู่ตรงนั้นน่ะโรเตอร์อยู่อีกที่หนึ่งอยู่ชั้นหกคือเราอยู่ชั้นห้าแล้วโรเตอร์อยู่ชั้นหก
คนใต้เป็นคนนั้น
ก็เลย คือเราก็ไม่รู้จะไปหาลูกยังไงเราจะให้ลูกลงมาหาเราได้ยังไงไม่รู้คือเราก็กลัวไปหมดอ่ะไม่รู้กลัวว่าโรเตอร์จะไม่ปลอดภัยจะให้ลงมาหาเราก็ไม่ได้ก็สรุปว่าพี่พีทก็เลยก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวให้เราไปอยู่ในโรงคือหลบหลบแล้วฝากเจ้าหน้าที่เขาไว้ว่าช่วยดูแลหน่อยแล้วพี่พีทก็ ก็รีบแบบออกไปแล้วก็วิ่งขึ้นไปไปพาตัวโรเตอร์ลงมา มันน่ากลัวมากเลยอ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแล้วที่สำคัญคือ เด็กที่ก่อเหตุอายุแค่สิบสี่เองอ่ะแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ